ว้าว น่ากิน เปิดเลย เป็นยังไง
ว้าว
โอ
โอ้้คิดว่าพิซซ่าแล้วเนี่ย แล้วก็ โอ้ย <laughs> ก็ตก
<laughs> ถั่วลวง เผ็ด
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Oppa CC กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมากินขนมทั้งสี่อย่างนี้ อย่างอันแรกนั่นก็คือ วาซาบิถั่ววาซาบิ
เป็นถั่ววาซาบิ อันนี้ซื้อมาจากที่
ที่ เดอะมอลล์
เออ ที่มามาซื้อผิดคราวนั้นใช่ไหมไหน เอาออกมาข้าง
ใช่
เอามาข้างนอกให้ดูหน่อยลูก
เบิกขอวางก่อนละกัน
อืม แล้วไอ้ตุ๊กตานั้นคืออะไรลูก
หืม
ตุ๊กตาที่มันคือคืออะไรลูก
ตัวนี้
อืม ไหน
อืม
ถั่วเป็นแบบนี้ นี่ เป็นอย่างนี้นะ เป็นถั่ววาซาบิ ดูซิว่าน้องซีจะกินได้ไหม
อ่ะ
อย่างที่สอง
อย่างที่สองนั่นก็คืออันนี้นั่นเอง
เป็นแครกเกอร์
แครกเกอร์
ไว้กินกับ
กับวิปครีมแล้วก็ เออครีม
เป็นชีสวัว
ชีสวัว
วันนี้น้องซีจะลองมากินชีสวัวครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนขอดูชีสวัวหน่อย
อ่ะแครกเกอร์นี้ก็โซเดียมก็จะเยอะหน่อยนะก็ห้าร้อยยี่สิบและไข่มันสิบสองกรัม อ๋อ อ๋อโซเดียมมิลลิกรัม
โซเดียมไม่เยอะตัวนี้
ลองและน้ำตาลสองกรัม พลังงานสี่ร้อยสี่สิบกิโลเอ๊ะกิโลแคลอรี่ นั่นเอง เอออันนี้ก็จะแครกเกอร์อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่กรัม ก็เยอะ เยอะอยู่ ไปกินกันเลย เย้
โทรศัพท์เข้าครับ
เดี๋ยวค่อยไปพิมพ์พิมพ์ตอบทีหลัง โอ้ ใน ในถุงก็จะมี เขาก็จะให้มาสองถุงเลยข้างใน นี่เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเอ๊ะข้างในอีกสอง ก็รวมกันเป็นสี่ นี่ ก็จะมีเสียเลย เราจะกิน อันนี้ก่อนเลย กินแครกเกอร์กับอันนี้กันก่อนเลย ชีสวัวนั่นเอง แกะกันเลย ว้าว
น่ากินไหมครับ
ข้างข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย จะ
เทใส่จานเลย
จะเทใส่จานจานก่อน จะเทยากหน่อยนะ อุ้ยอุ้ย ให้เยอะเหมือนกันนะ ถุงถุงหนึ่งก็จะให้สักประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดแผ่นนั่นเอง
ไหนดูแครกเกอร์สิลูก
นี่
ว้าว น่ากิน กินเพียวๆก่อน
ชีสวัวกินเพียวๆก่อนนั่นเอง
ชิมรสชาติดั้งเดิม
ใช่
กรอบ
<laughs> กรอบ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันจะมี ความเค็ม ตอนตอนแรกที่กัดเข้าไปมันจะมีความเค็ม แล้วมันก็จะมีรสชาติแครกเกอร์ออกมา ทีละนิด
อ่างั้นซีลองกินกับวิปครีมก่อนลูก
แล้วก็กิน
เดี๋ยวมันจะไม่เย็น
อืม
เขย่าก่อนครับ แล้ว พุมบ้าหนูเห็นแต่ตูดแล้วลูก <laughs>
เจ็ด อ่า เหมือนมีอะไรกระเด็นออกมาก็ไม่รู้ เราจะวางกันก่อน เอามาใส่กันเลย แบบ จับแบบนี้หรือว่าจับแบบ
ใช่ใช่ ว้าว น่ากิน
อู้นี่ น่ากินมากเลย เราจะจับยังไงก่อน อู้เอียงเอียงเอียง นี่เรามากินกัน อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
มันจะมีความเค็มเหมือนเดิมและและและ และเราก็จะได้รสชาติของวิปครีมเข้าไปด้วย
เข้ากันไหมครับ
เข้ากัน เข้ากันมากเลย และอร่อยมากกิน อืม อร่อย กินอันนี้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวมากินอันนี้กันต่อ เดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อน
อ่าเดี๋ยวน้องซีกินชีสกัน
อืม
อืมดีไหมดีไหม
ดีเลยอันสุดท้าย อืม ดี ต่อไปเรามากินอันนี้กันเลย
เป็นอะไรลูก
เป็นชีสวัว
โอเคแกะเลยครับ
แกะกันเลยแป๊บนึงนะ หามุมก่อน อ๋อ มุมอยู่ อ๋อ นี่เหรอ อืม
อันนี้น้องซีกินครั้งแรกเนาะ
ใช่
ระวังมันตกนะลูกเอาขึ้นมาไว้บนโต๊ะเออ
แกะแบบนี้เหรอ ใช่
ใช่ใช่แกะวนไปเลย
โอ้โห เส้นยาวมาก คิดว่าเส้นบะหมี่ วางลูกวาง
เปิดเลยเป็นยังไง
ว้าว
โอ
โอ้้คิดว่าพิซซ่าแล้วเนี่ย นี่มันพิซซ่าชัดๆเลย
น่ากินไหม
น่ากินสุดๆไปเลย
อ่าไหนน้องซีลองแกะขึ้นมาดิลูก
อ่ะ อย่างแรกนะครับ แกะยังไงแกะแบบ
หยิบขึ้นมาอันหนึ่งครับ
อ่ะ
ไหนเป็นแผ่น
น่าจะเป็นแผ่น
เป็นก้อนสามเหลี่ยม
มันก้อนสามเหลี่ยม ก็จะเหมือนชีสเพราะว่ามันคือชีส
ลองแกะดูเลย
นั่นเอง แกะ แกะยากนิดนึง เพิ่งเคยกินครั้งแรก แกะแบบนี้หรือเปล่า ขอวาง นี่
โชว์โชว์
นี
เป็นยังไงครับเน่า
่ อ้าว
โอ้
อืม
รสชาติ
มันจะเป็นรสชาติมันๆมันที่ตอนนั้นที่คลิปที่ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นก็คือนกฮูก <laughs> ก็ใช้คล้ายๆชีสปลาวาฬอันนี้ อันนี้ก็คล้ายๆชีสปลาวาฬเลย แต่มีความมันกว่า นุ่มกว่า ด้วย หนึบหนึบ
ดีไหม
ดี
อันนี้เป็นรส original ใช่ไหมครับ
ใช่ original
จริงๆมันมีหลายรสเนาะแต่เราลองซื้อรส original มาชิมก่อนอ่ะน้องซีลองกินกับแครกเกอร์ไหม
กินกันกับแครกเกอร์
กับแครกเกอร์แบบนี้ไหนโชว์สิครับ
แครกเกอร์นี่
โอเค
มากินกันเลย
กินโดนชีสไหม
โดน
<laughs>
โดนริมริม อย่างแรกที่ ที่รสชาติเข้ามานั่นก็คือชีสมาก่อนเลยแล้วก็จะมีความเค็มก็จะน้อยลง จะมีจะมีความชีสมากขึ้น
หมายถึงตัวแครกเกอร์ความเค็มจะน้อยลง
ใช่
และอร่อยไหมกินคู่กัน
คู่กันถือว่าอร่อย
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
ปิ๊งปัง
ปิ้ง กดไลค์กดไลค์
นี่น้องซีจะลองกินกับน้ำผึ้งลองมัน
ใช่ อู้ นี่เดี๋ยวบีบเพิ่ม
อันนี้ซีกินกับน้ำผึ้ง
กับน้ำผึ้งเดี๋ยวจะบีบเพิ่ม
ชิมก่อนครับชิมก่อน
ชิมก่อนจะโดนหรือเปล่า มีความ มีความเป็นน้ำผึ้ง กัดไปที่ฟันเกือบหลุดเพราะว่ากำลังโยกอยู่เลยซีนี้ และ มีความลงตัว ให้ผ่าน คืออร่อย ใครที่ชอบน้ำผึ้งด้วยกินแล้วก็กินกับแครกเกอร์นี่ มีความ อร่อย ได้ดีเลย อ่ะ อย่างต่อไปที่เราจะมากินนั่นก็คือ ถั่ววาซาบินั่นเอง บอกเลยว่าอัดลมอัดลมเลย จาก
ถั่ววาซาบิของญี่ปุ่น
ใช่ เป็นของญี่ปุ่นนะอันนี้ อันนี้เรื่อง โซดงโซเดียมไขมงไขมันไม่รู้นะเพราะว่าถุงไปแล้วหายตัวไปแล้วถุงลอยกลับมาเข้ามืออย่างโลกกัปตันอเมริกา โซเดียมอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิกรัมไขมันอยู่ที่ยี่สิบสี่กรัมน้ำตาลอยู่ที่สี่สิบสองกรัมพลังงานอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบกิโล กิโลแคลอรี่ เฮ้ มันมาแกะให้หน่อยแกะไม่ออก นี่ ถั่ว
อันนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยกินกันแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้น้องซีจะลองกินแบบเป็นวาซาบิ
วาซาบิเลย นี่ อันนี้ อันนี้เคยกินแล้วนั่นก็คือวิธีแบบให้ให้แสบลิ้นน้อยลงนั่นก็คือเตรียมและโยนโยนและและโยนเข้าปากและรีบกัดปกถ้าคนปกตินะคิดว่าจะทำแบบนี้ แบบวางเข้าไปในปากเลยแต่อันนี้จะโยนเข้าปากโยนเข้าปากและรีบกัด แล้วเอาลิ้นเอาลิ้นทำแบบนี้ ดันเอาไว้ไม่ให้มัน เข้าคอแล้วก็เอาแล้วก็เอาไปให้ที่ฟันก็จะกัดเลยก็จะได้ความ ความแสบลิ้นน้อยลงนั่นเอง เรามาลองทำกัน
ระวังติดคอนะลูกโยนอย่างนั้นนะ
โยนเบาๆไม่ได้โยนแรง ก็จะให้มาถุงหนึ่งก็จะให้มาหกอัน เอ๊ะ
เผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม
หกลูก ไม่เผ็ดใช้สูตรนี้คือเผ็ดน้อยมาก วาซาบิ ก็ใครๆก็น่าจะต้องเคยกินวาซาบิอย่างแน่นอน
เม็ดที่สอง
เม็ดที่สองเอาคราวนี้จะลองเอาเข้าปากแบบนี้เลย ได้ความเผ็ดมากขึ้นความแสบลิ้นมากขึ้น
เพราะมันโดนลิ้นไงเพราะว่าครั้งแรกไม่โดนลิ้นถูกไหม
อืมครั้งแรกอาลิ้นอันนี้ดุนเข้าไปแล้วก็อ้ำ
โอเคแล้วทั้งหมดนี้น้องซีชอบอะไรมากที่สุดครับ
ชอบ แครกเกอร์กับวิปครีม
วิปครีม อ๋ออย่างที่สองล่ะ
ชีสกับแครกเกอร์ อย่างที่สามนั่นก็คือถั่ววาซาบิ อันนี้อันนี้จะลองอีกอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ <laughs> กินแครกเกอร์แล้วกินถั่ววาซาบิไปด้วย อยากลอง อันนี้อยากลองเฉยๆนะ จ๊ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ขอวาง อืมถั่วกิ้งยัดกิ้งสินะ จะเอาถั่ว ขยับมาหน่อย แล้วก็ โอ้ย <laughs> ก็ตก
<laughs> ถั่วร่วง
ดีนะที่มันตกใส่เสื้ออยู่นี่ จะเอาวางแบบนี้แล้วก็ อืม รสชาตินั่นก็คือแซ่บนิด <laughs> ความความความเค็มนิดนึงก็ยังมี ก็ถือว่า เอาไปที่สามเลยละกัน
ที่สุดท้าย <laughs> ที่โหล
แต่แต่กินแครกเกอร์กับน้ำผึ้งให้ที่สี่
อ๋อ
อันนี้โหล
โอเค
ชีสเปล่าๆนี่ ให้
ชีสเปล่าๆให้กี่คะแนน เต็มสิบให้กี่คะแนน
เต็มสิบให้เจ็ด
ให้เจ็ดเหรอโอเค
เจ็ดเต็มสิบ
แล้วชีสปลาวาฬที่เซเว่นหนูให้เท่าไหร่
อืม หกจุดห้า
อุ้ยใกล้เคียงโอเค
ใกล้เคียง
งั้นวันนี้น้องซีไปก่อนแล้วนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องป้าซีซีด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องซีไปกินต่อก่อน
กินต่อ ง่าว